สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชนันท์ เรืองวัฒนไพศาล อาจารย์ประจำภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Introduction to Ultrasound สำหรับนักศึกษาแพทย์และแพทย์ผู้สนใจค่ะ Ultrasound นะคะเป็นการตรวจในปัจจุบันที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะ เนื่องจากมันมีข้อดีหลายประการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้กล่าวต่อไปค่ะ มาพูดถึงเรื่องคลื่นเสียงกันก่อนนะคะ เสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินนะคะ จะมีความถี่อยู่ที่ 20-20,000 เฮิรตซ์นะคะ แต่อัลตราซาวด์จะมีความถี่สูงกว่านั้นมากนะคะ คือประมาณ 1-30 เมกะเฮิรตซ์นะคะ การส่งผ่านของคลื่นเสียงหรือการเดินทางของคลื่นเสียงในแต่ละวัตถุจะมีความแตกต่างกันนะคะ โดยที่เราพบว่าคลื่นเสียงจะเดินทางในของแข็งได้ดีกว่าของเหลว และได้ดีกว่าแก๊สตามลำดับนะคะ อัลตราซาวด์ในปัจจุบันเนี่ยเรามาใช้ในทางการแพทย์ได้อย่างไรบ้างนะคะ อันที่มีบทบาทที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการใช้ในการวินิจฉัยโรคนะคะ ต่อมาเราสามารถใช้ในเรื่องของการเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ แล้วก็สุดท้ายอาจจะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งบางชนิดนะคะ ส่วนประกอบของการตรวจอัลตราซาวด์มีดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยผู้ทำการตรวจหรือที่เรียกว่าโอเปอเรเตอร์ซึ่งจะเป็นผู้ควบคุมเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เมื่อเราเปิดกระแสไฟฟ้าเข้าสู่เครื่องนะคะ ตัวหัวตรวจหรือที่เรียกว่า transducer เนี่ยจะปล่อยคลื่นอัลตราซาวด์คือคลื่นเสียงออกมา คลื่นเสียงจะส่งผ่านไปที่ตัวผู้ป่วยนะคะ และมีการสะท้อนกลับของคลื่นเสียงเข้าสู่ transducer หรือตัว probe นะคะ แล้วก็มีการประมวลผลที่เครื่องเกิดเป็นรูปที่หน้าจอ ให้ผู้ทำการตรวจได้สามารถวินิจฉัยโรคได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ การตรวจอัลตราซาวด์จะประกอบด้วย 2 step หลักนะคะ อันแรกคือการส่งคลื่นเสียงเข้าไปสู่ร่างกายของผู้ป่วย และการรับคลื่นสะท้อนกลับจากร่างกายของผู้ป่วยมาสร้างเป็นภาพค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของรูปอัลตราซาวด์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายยี่ห้อหลายบริษัท หรือที่เรียกว่าหลาย vendor นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะมีฟังก์ชันครบที่จะมักจะใช้ใน unit ของทางเอ็กซเรย์นะคะ แต่จะมีเครื่องอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องแบบพกพานะคะ อาจจะเป็นเครื่องที่ออกแบบมาหน้าตาเหมือนโน้ตบุ๊กเลย หรือว่าเป็นการเสียบตัวแอปพลิเคชันเพิ่มหรือเครื่องมือเพิ่มเข้าไปในโน้ตบุ๊กที่เรามีอยู่นะคะ เครื่องแบบนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีคือสามารถพกพาไปได้ทุกที่มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ราคาจะค่อนข้างถูกนะคะทำให้คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็น professional ทางด้านเอ็กซเรย์โดยเฉพาะนะคะและการใช้งานก็มักจะง่ายตัวปุ่มเนี่ยจะไม่มีจำนวนปุ่มมากเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นก็จะ user friendly ค่ะ ต่อมานะคะหัวตรวจที่เรียกว่า transducer หรือ probe นะคะก็จะมีหัวตรวจหลายแบบหลายรูปร่างนะคะมีทั้งหัวโค้งที่เรียกว่า convex หัวตัดตรงแบบนี้หรือหัวที่เป็นยาวๆสำหรับใส่เข้าไปในช่องของร่างกายเช่น endorectal นะคะเราก็จะมีการเลือกหัวตรวจให้เหมาะสมกับส่วนที่เราจะทำการตรวจ แต่หัวตรวจที่ใช้บ่อยที่สุดที่เราจะคุ้นเคยก็คือหัวตรวจที่มีความโค้งแบบนี้ที่เรียกว่าหัว convex ซึ่งมักจะใช้ในการตรวจช่องท้องเป็นหลักค่ะ เมื่อเรามีหัวตรวจแล้วเราจะต้องมีการใส่เจลด้วยนะคะ เพราะว่าเจลเนี่ยจะเป็นตัวนำพาคลื่นเสียงเข้าไปสู่ร่างกายของคนไข้และรับคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับค่ะ ตัวอัลตราซาวด์เจลจะมีส่วนประกอบหลักเป็นน้ำนะคะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างในการใส่ตัวอัลตราซาวด์เจลบนหัวตรวจนะคะ อีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถใส่เจลบนร่างกายของผู้ป่วยได้นะคะ ท่าทางที่ใช้ในการตรวจก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังตรวจส่วนไหนของร่างกายนะคะ เราจะต้องมีการ expose ให้เหมาะสมนะคะ โดยที่ตรงบริเวณที่ไม่ได้ตรวจก็ควรจะปิดไว้นะคะ รูปที่เราจะแสดงจะเป็นรูปการตรวจของยกตัวอย่างการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง ในกรณีนี้เป็นผู้ป่วยอายุน้อยนะคะ สงสัยว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ เราจะมีการเปิดผ้าเพียงแต่พอเหมาะนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณที่ควรจะปกปิดก็หาผ้ามาปิด จากนั้นเราก็ใส่อัลตราซาวด์เจลลงบน probe นะคะ แล้วก็วางลงไปตรงส่วนที่สงสัย ดังรูปจะเป็นการแสดงการตรวจที่บริเวณ right lower quadrant หรือท้องน้อยด้านขวานะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของไส้ติ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นการตรวจที่บริเวณส่วนอื่น ๆ แล้วก็มีการจัดท่าให้เหมาะสมกับส่วนตรวจ เช่นดังรูปจะเป็นการตรวจบริเวณนิ้วของผู้ป่วย การตรวจที่หัวไหล่ หรือการตรวจเส้นเลือดที่คอนะคะ รูปที่ได้จากอัลตราซาวด์มีหลายชนิดนะคะ รูปที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือรูป grayscale ซึ่งเป็นโทนสีเทานะคะ เรียกว่า B mode นะคะ หรือถ้าเรามีการตรวจเป็นเส้นเลือดก็จะใช้เป็น Doppler Ultrasound นะคะ Doppler Ultrasound ก็จะเห็นเป็นสีแบบนี้ ซึ่งบอกทิศทางการไหลของเส้นเลือดนั้นๆ ได้ด้วยนะคะ หรือเราอาจจะเปิดเป็น Spectral Waveform ซึ่งจะเห็นเป็น wave ของเส้นเลือดนั้นๆนะคะ ในดังรูปก็จะเป็นการโชว์ wave ของเส้นเลือดที่เป็น artery นะคะ สุดท้ายคือ M mode คือ motion mode ไว้สำหรับตรวจอวัยวะที่มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วตามปกติ ยกตัวอย่างเช่นการตรวจกระบังลมในระหว่างการหายใจมันจะมีการเคลื่อนไหว เราสามารถวัดได้ว่าการเคลื่อนไหวของกระบังลมนั้นปกติหรือไม่ อัลตราซาวด์เนี่ยมีข้อดีหลายประการเลยนะคะ อันที่1นะคะก็คือมีการใช้กันอย่างแพร่หลายกว้างขวางทั่วโลกนะคะ และที่สำคัญก็คือมันไม่มีรังสี เพราะฉะนั้นจะเป็นการตรวจที่เด่นมากในการตรวจทางOBGYN แล้วก็การตรวจเด็กนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเด็กเนี่ยมีความ sensitive ต่อรังสีนะคะ การตรวจสามารถตรวจได้ในหลายระนาบของร่างกายนะคะ แล้วก็ในระหว่างการตรวจเนี่ยรังสีแพทย์หรือผู้ทำการตรวจจะเห็นภาพที่เป็น real time นะคะ สามารถ record ภาพแบบเป็นวิดีโอได้ด้วยที่เรียกว่า Cine Mode นะคะ การตรวจ Ultrasound มีความปลอดภัย แล้วก็โดยทั่วไปจะไม่เจ็บนะคะ ยกเว้นในบางบริเวณมีการกดนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะไม่ค่อยเจ็บนะคะ ถือว่าเป็นการตรวจที่ไม่ลุกล้ำร่างกายและมีราคาถูกเมื่อเทียบกับการตรวจอื่นๆนะคะ นอกจากนี้เครื่อง Ultrasound สามารถพกพาไปได้ สามารถเคลื่อนย้ายไปตรวจที่ข้างเตียงผู้ป่วยหรือการตรวจภาคสนามได้ค่ะ ตามปกติแล้วเวลาเราตรวจ Imaging นะคะ จะมี Standard Plane อยู่ 3 plane นะคะ ก็คือระนาบของร่างกาย 3 ระนาบนะคะ ระนาบแรกคือ Coronal Plane คือการแบ่งร่างกายเป็นแนวหน้าหลังนะคะ ต่อมาคือ Sagittal Plane การแบ่งร่างกายเป็นแนวขวาหรือซ้ายนะคะ สุดท้ายเป็นแนวระนาบแนวตัดขวางที่เรียกว่า Axial Plane ค่ะ แต่ในบางอวัยวะของร่างกายมันไม่ได้วางตามแนวใดแนวหนึ่งนะคะ อาจจะวางตัวเอียงๆ Ultrasound นี้สามารถทำให้เราบิดมือตาม axis ของอวัยวะที่เราต้องการทำการตรวจได้ ดังรูปเนี่ยจะเป็นการแสดงการตรวจไตนะคะ ไตจะวางตัวเฉียงๆทำให้เราสามารถบิดมือเป็น sagittal oblique plane เพื่อให้ได้ตามระนาบของอวัยวะนั้นๆที่จะตรวจนะคะ ก็จะได้วัดความยาวหรือขนาดได้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าสีชมพูนี้คือตับแล้วมีก้อนอยู่ ก้อนบางก้อนก็ไม่ได้วางตัวตรงๆนะคะ ถ้าเราตรวจตามระนาบตามปกติ เช่น axial plane หรือ coronal plane แล้วเรานำรูปนั้นมาดูจะทำให้มีการเห็นรูปที่ไม่ค่อย แน่ชัด หรือว่ามีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะคะ แต่สำหรับ Ultrasound เราสามารถบิดมือให้ได้ตามอวัยวะนั้นๆได้นะคะ ตามก้อนที่มันวางอยู่ได้ ถ้าเราวัดขนาดของก้อนในรูปแบบนี้ก็จะทำให้ใกล้เคียงกว่า รูปก่อนหน้านี้นะคะ ต่อมานะคะเราสามารถ record รูปแบบ Cine Mode หรือเป็นวิดีโอได้ ผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยอายุ 1 เดือนนะคะ ก็มาด้วยปวดท้องมีอาเจียนนะคะ อาเจียนออกมามีสีเขียวๆเหมือนของน้ำดีปนนะคะ เราทำ Ultrasound ลงไปตรงรูปนี้เราก็เห็นเหมือนลำไส้เล็กนะคะ แต่เพียงรูปเดียวเนี่ยอาจจะบอกโรคไม่ได้ การใช้ Cine Mode ก็จะมีความจำเป็นในการที่จะต้องดูรูปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพียงรูปเดียวที่เป็น static image เนี่ยอาจจะบอกโรคได้ไม่แน่ชัดพอมาดูรูปของที่เป็น Cine Mode เราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้เป็นลำไส้เล็กที่มันมีการบิดหมุนกันเป็นเกลียวนะคะ ต่อมานะคะเราก็สามารถเปิด Color Flow ได้ด้วย รูปทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นของผู้ป่วยอีกรายหนึ่งซึ่งมาด้วยอาการเดียวกัน คือเด็กเล็ก ๆ มาด้วยอาการอาเจียนมีน้ำดีปนนะคะ ถ้าเราเปิดตอน Cine Mode เราก็จะเห็นเหมือนมีการบิดหมุนของอะไรสักอย่างก็เป็นลำไส้แล้วก็มีตัวท่อดำๆด้วยนะคะ พอเราเปิด Color Flow ด้วยในขณะที่เราถ่ายวิดีโอเราก็จะเห็นว่าตรงท่อดำๆที่เราเห็นคือเส้นเลือดนั่นเองนะคะ ก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าผู้ป่วยรายนี้มีการบิดหมุน บิดขั้วของลำไส้ก็คือ midgut volvulus ค่ะ Imaging part ที่สามารถตรวจในอัลตราซาวด์ได้บ่อยๆเนี่ยก็มีดังที่แสดงนะคะ โดยเฉพาะตรงส่วนของ abdomen การส่งตรวจ abdomen อาจจะส่งตรวจเป็น upper abdomen lower whole หรือ KUB ก็ได้ นอกจากนี้จะมีการตรวจ brain ซึ่งการตรวจ brain ด้วยอัลตราซาวด์เนี่ยจะสามารถใช้ได้ในเฉพาะเด็กทารกกับเด็กแรกเกิดเท่านั้นนะคะ การตรวจของ thorax หรือ chest เนี่ยก็มักจะใช้ในการตรวจ diaphragm คือการเคลื่อนไหวของกระบังลม แล้วก็การดูว่ามี pleural effusion หรือไม่ ต่อมาก็ใช้ในการตรวจ MSK คือ musculoskeletal ได้ สามารถใช้ในการตรวจ spinal cord ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับ brain คือสามารถตรวจได้ในช่วงที่จำกัดก็คือเด็กวัยแรกเกิดกับเด็กวัยทารกเท่านั้น การตรวจบาง part ที่เรียกว่า small part ก็หมายถึง part เล็กๆ เช่นไทรอยด์ต่อมน้ำลาย testis breast เป็นต้นนะคะ สุดท้ายก็ไว้สำหรับการตรวจเส้นเลือดก็คือ Doppler ultrasound ได้แก่การตรวจ artery กับ vein นะคะ ผู้ป่วยจะต้องเตรียมตัวหรือเปล่านะคะในการตรวจ ส่วนใหญ่แล้วถ้าตรวจเป็น upper กับ whole abdomen เราจะให้ผู้ป่วยอดอาหารและน้ำนะคะ เป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงในผู้ใหญ่นะคะสำหรับเด็กก็แล้วแต่อายุของเด็ก การอดอาหารมีประโยชน์ยังไง อันที่ 1 คือทำให้ตัวถุงน้ำดีโป่งตัวทำให้เราสามารถมองพยาธิสภาพหรือโรคของถุงน้ำดีได้ชัดเจนขึ้น อีกประโยชน์หนึ่งคือลดลมในลำไส้นะคะ ซึ่งลมในลำไส้เนี่ยจะชอบบดบังอวัยวะที่เราต้องการจะตรวจ และทำให้เราตรวจยากนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ lower whole abdomen หรือ KUB จะมีการตรวจรวมถึงตัวกระเพาะปัสสาวะ จึงต้องให้ผู้ป่วยกลั้นปัสสาวะ ถ้าผู้ป่วยทำได้ สาเหตุก็เช่นเดียวกันเพื่อให้เห็นพยาธิสภาพของกระเพาะปัสสาวะได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ อัลตราซาวด์เองไม่ได้มีแต่ข้อดีในบางครั้งมันก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันนะคะ ข้อจำกัด ก็มีการ list มาให้ดูคร่าวๆนะคะ อันที่ 1 คือถ้าตรวจช่องท้อง ในผู้ป่วยที่มีรูปร่างขนาดใหญ่หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยก็จะทำได้ยากนะคะอัลตราซาวด์ไม่สามารถสร้างรูปได้เมื่อมันผ่านสิ่งของบางอย่าง วัตถุบางอย่าง เช่นลม ลมในที่นี้ก็เราจะเจอได้ในส่วนของร่างกายคือปอดกับลมในลำไส้ อันนี้ก็จะได้ข้อมูลที่จำกัด อัลตราซาวด์ไม่สามารถผ่าน bone ได้ นะคะ แล้วก็ผ่านตัวโลหะไม่ได้ แล้วก็รูปที่เกิดจากอัลตราซาวด์เป็นรูปที่มี small field of view นะคะ เราไม่สามารถมองเห็นรูปในองค์รวมของร่างกายของผู้ป่วยได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการตรวจอัลตราซาวด์นี้ถือเป็น operator dependent นะคะ ซึ่งความน่าเชื่อถือหรือความถูกต้องอาจจะขึ้นกับประสบการณ์ของผู้ตรวจระดับหนึ่ง สุดท้ายนะคะ ขึ้นกับสภาพของผู้ป่วยของเราด้วย เพราะว่าการตรวจหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องการอาศัยการกลั้นใจนะคะ ถ้าผู้ป่วยกลั้นใจไม่ได้รูปก็จะมีความเบลอไม่นิ่ง แล้วก็การที่เราจะ detect lesion หรือวัดขนาดก็จะผิดพลาดไปได้ สุดท้ายคือถ้าผู้ป่วยเล็ก ๆ เช่นเด็กเล็ก ๆ เนี่ยไม่สามารถอยู่นิ่งได้ การตรวจก็จะทำได้ยากขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นรูปตัวอย่างของการตรวจช่องท้องในคนปกติตรงบริเวณตับนะคะ เราจะมีการ ถ่ายภาพของตรงบริเวณ portal vein ซึ่ง portal vein ตัว vein เองจะเป็นสีดำนะคะ แล้วมีขอบสีขาวแบบนี้ อันนี้คือผู้ป่วยที่ปกติ แต่พอมาตรวจในผู้ป่วยที่มีขนาดร่างกายใหญ่หรือเป็นโรคอ้วนเนี่ยเราจะเห็นว่าคลื่นเสียงไม่ค่อยทะลุทะลวงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดของ Ultrasound เป็นโหมดที่มีความทะลุทะลวงสูงแล้วก็ตาม จะเห็นว่าตัว vein นี้เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ชัดเจนด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาคือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนจะอยู่ด้านหลังตัว stomach นะคะ ในบางครั้งก็จะถูกลมในลำไส้บังด้วย ถ้าผู้ป่วยลมน้อยเราก็จะเห็นตัวตับอ่อนได้ดีแบบนี้ แต่ถ้าผู้ป่วยมีลมเยอะนะคะ อย่างคนนี้มีลมก็ยังถือว่าไม่เยอะมาก ลมก็จะบังตัวตับอ่อนบางส่วนได้ทำให้เรามองไม่เห็น ในที่นี้คือเรามองไม่เห็น pancreatic tail นะคะ แต่ในบางครั้งถ้าเกิดลมเยอะขึ้นอีก เราอาจจะมองไม่เห็น pancreas ทั้งอันเลยก็ได้ ลมในช่องท้องคือลมในลำไส้เนี่ยมันจะลอยอยู่ด้านบน ตัวลมเองจะเห็นเป็นสีขาวใน Ultrasound และทำให้เกิดเงาด้านหลังเป็นสีกระดำกระด่าง ที่เรียกว่า reverberation artifact ของที่อยู่ด้านหลังเราจะทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ ต่อมาคือ Ultrasound ผ่าน bone ไม่ได้ ถ้าอวัยวะนั้นอยู่ใต้ rib ก็จะเห็นเป็นตัว rib สีขาว แล้วก็เห็น posterior acoustic shadowing คือเงามืดแบบนี้เลยทำให้เรามองเห็นด้านหลังไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น left kidney ของคนนี้ จะเห็นว่ามีเงาจาก rib มาบังเป็นแถบสีดำนะคะ ในกรณีอย่างนี้เราทำอย่างไรได้บ้างนะคะ เราก็คือจะต้องให้ผู้ป่วยนอนตะแคง มีการกลั้นใจหรือเปลี่ยนไปตรวจด้านหลัง ก็จะทำให้ตรวจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมามีข้อที่ควรพึงระวังบางอย่างนะคะ ก็คือบางอวัยวะของผู้ป่วยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาหลังจากคลอดออกมาแล้ว ในแต่ละช่วงอายุลักษณะที่ normal ของอวัยวะเหล่านั้นอาจจะแตกต่างกัน เราจึงต้องรู้ไว้ด้วยว่าแต่ละช่วงอายุที่ normal เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็บางส่วนตรวจจะตรวจได้ในอายุที่จำกัดเท่านั้น นะคะ มาดูอันแรกนะคะ อวัยวะบางอย่างที่ยังมีการเจริญพัฒนาหลังจากที่เด็กออกมาจากท้องของแม่แล้ว ก็คือยกตัวอย่างเช่นไต สมอง ไทมัส แล้วก็ bone นะคะทำให้มันส่งผลต่อ imaging appearance ในแต่ละช่วงอายุ เราจึงต้องรู้ว่าที่ normal ในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร เราจึงจะวินิจฉัยโรคได้ ดูรูปตัวอย่างนะคะ นี่คือรูปของไต ในเด็กวัยทารกกับเด็กโตอายุ 13 ปี จะเห็นว่าทั้งสองรูปเป็น normal ทั้งคู่นะคะ ในเด็กวัยทารกไตจะมีสีขาวเมื่อเทียบกับไม่ว่าจะ liver หรือ spleen ที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็จะมี medulla ที่สีดำใหญ่ ๆ แล้วก็ตรงกลางไม่มี fat นี่คือ normal ในเด็กวัยทารกนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กที่โตขึ้นมาไตเขาจะเหมือนผู้ใหญ่ ก็คือตัว cortex จะเป็นสีดำเมื่อเทียบกับม้ามหรือตับที่อยู่ติดกัน และตรงกลางจะมี fat สีขาว นี่คือ normal เราจึงต้องรู้ว่าแต่ละอายุเป็นอย่างไรนะคะ บางส่วนตรวจที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่ตรวจด้วยได้ในระยะเวลาที่จำกัดก็ยกตัวอย่างเช่นสมองนะคะ สมองเนี่ยจะอยู่ภายใต้กะโหลกซึ่งเป็นกระดูกนะคะ เราไม่สามารถตรวจ Ultrasound ผ่านกะโหลกได้ เวลาที่เราจะดูสมองเราจะตรวจผ่านตรงช่องที่ยังไม่ปิดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระหม่อมหน้าหรือ suture ต่างๆ ซึ่ง suture หลักที่เราไว้สำหรับตรวจคือ anterior fontanelle ช่องแรกช่องที่ไว้ตรวจเป็นหลักคือ anterior fontanelle นะคะ ซึ่งจะปิดที่ประมาณ 1 ขวบถึง 1 ขวบครึ่ง แต่ถ้าเราทำการตรวจเมื่อเด็กอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ช่องนี้จะเล็กลงเรื่อยๆ ในขณะที่ศีรษะของเด็กจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรามี blind area คือบริเวณที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ มาดูรูปตัวอย่างถ้าเราตรวจในช่วงที่เหมาะสม เราจะสามารถถ่ายรูปของ brain ได้สวยงาม เห็น structure ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่ตัวโตแล้วนะคะ หมายถึงตัวกระหม่อมหน้าเขาเล็ก แล้วก็สมองตัวกะโหลกของเขาใหญ่ เราจะมีช่องที่เราทำการตรวจได้เล็กมากทำให้คลื่นเสียงผ่านไปได้แค่แนวกลาง เราจะมี area ที่เรามองไม่เห็นที่เรียกว่า blind area เยอะทีเดียวนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งของการตรวจที่ทำได้จำกัดนะคะ ก็คือการตรวจของตัวไขสันหลังนะคะตรงอันนี้เป็นรูปตัวอย่างของไขสันหลัง ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลัง ตัวกระดูกสันหลังจะมีช่องนะคะ ที่เรียกว่า spinal canal นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไขสันหลัง จะเห็นว่ามันถูกล้อมรอบไปด้วย bone ทุกด้าน แต่ว่าตอนที่เด็กเพิ่งแรกเกิดออกมา อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของภาคตัดขวางของ spine นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีบางส่วนของตัวกระดูกสันหลังที่ยังไม่มีแคลเซียมมาเกาะ แล้วเราก็ลอง flip รูปนะคะ เพราะอันนี้เป็นด้านหลังเนาะ ก็เวลาเราทำ Ultrasound ดูไขสันหลังเนี่ย เราจะให้ผู้ป่วยนอนคว่ำแล้วก็ทำจากผิวหนังด้านหลัง เพื่อส่งผ่านคลื่นเสียงผ่านรูเล็กๆ นี้ ช่องนี้จะมีขนาดแค่ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ เพื่อมาดูตัว spinal cord ซึ่งอยู่ภายใน แล้วก็ช่องนี้นะคะจะมีแคลเซียมมาเกาะอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่เกินอายุ 3 เดือน แปลว่าถ้าจะส่งตรวจตัวไขสันหลังด้วย Ultrasound จะต้องส่งตรวจก่อนอายุ 3 เดือนค่ะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างถ้าเราทำในช่วงที่แคลเซียมยังไม่มาเกาะตรงด้านหลังนี้ก็จะเห็นรูปของ spinal cord ได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเทียบกับคนเด็กที่อายุ 5 เดือนแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวแคลเซียมมาเกาะด้านหลังแล้วทำให้คลื่นเสียงส่งผ่านไปไม่ได้ก็จะเป็นเงามืดสลับกับตรง intervertebral disc space ก็จะพอเห็นอยู่บ้าง ก็เทียบกันแล้วก็คุณภาพลดลงอย่างมากนะคะ ต่อมาเป็นตัวอย่างของ common disease นะคะที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการ Ultrasound ตรงบริเวณตับนะคะ จะเห็นว่าตับของผู้ป่วยรายนี้ขาวขึ้นเรียกว่า increased echogenicity เนื่องจากว่ามี fat มาสะสมนะคะ ก็คือไขมันพอกตับ ถ้าไขมันพอกตับเยอะระดับหนึ่งก็จะเห็นว่าคลื่นเสียงผ่านตัวตับไปได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ vessel ที่เห็นไม่ค่อยชัด นอกจากนี้ก็คือเงาของกระบังลมที่อยู่ติดกัน ซึ่งปกติจะเห็นเป็นแถบสีขาวชัดๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยชัด อย่างผู้ป่วยรายนี้ก็ให้การวินิจฉัยว่าเป็น severe fatty liver นะคะ ต่อมาเป็นรูปตัวอย่างของ stone gallstone นะคะ เมื่อเรา NPO ผู้ป่วยดีๆนะคะ ตัวถุงน้ำดีก็จะโป่งตัวทำให้เรามองเห็นของที่อยู่ข้างในได้ ในกรณีนี้ก็จะเห็นเป็นจุดสีขาวๆ เล็กๆ เรียกว่า hyperechoic foci นะคะ ในบางเม็ดเนี่ยก็จะเห็นว่ามี posterior acoustic shadowing นี่คือลักษณะของ stone ด้วย ultrasound เมื่อเทียบกับ gross pathology เม็ดขาวๆ เล็กๆ อาจจะเป็น stone เม็ดเล็กแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดใหญ่ที่มี shadowing ก็มักจะเป็น stone อันใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ต่อมาถ้าผู้ป่วยมีถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันที่เรียกว่า acute cholecystitis นะคะ สามารถวินิจฉัยด้วย ultrasound ได้โดยมี major criteria ดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกคือพบ gallstone อันที่ 2 ถุงผนังถุงน้ำดีหนาขึ้นนะคะ แล้วเมื่อเรากดหัวตรวจลงไปในถุงตรงถุงน้ำดีเลยเนี่ยผู้ป่วยจะรู้สึกเจ็บ เรียกว่า positive sonographic Murphy sign นี่ก็เป็น criteria ในการวินิจฉัย acute cholecystitis ด้วย ultrasound ค่ะ ตัวอย่างของรูปนะคะของ hydronephrosis คือไตบวมน้ำ อันนี้มาดูรูปไดอะแกรมนะคะ ปกติแล้วตรง renal pelvis กับ calyx จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่เมื่อมีไตบวมน้ำคือ pelvis จะใหญ่ขึ้น calyx ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ของคนนี้มี blunting ของ calyx ด้วยก็เป็น hydronephrosis นะคะ หรือไตบวมน้ำรูปตัวอย่างของ renal stone ตัว stone ของทาง renal stone ก็จะเห็นเป็น hyperechoic foci แล้วก็มี posterior acoustic shadowing เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือ renal stone แต่ถ้าเป็นน้ำปัสสาวะที่มีความขุ่น ก็จะเห็นเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ การตรวจ FAST อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง FAST คืออะไร มันย่อมาจาก Focus Assessment with Sonography in Trauma ตามชื่อเลยนะคะ ก็จะไว้ตรวจในผู้ป่วย trauma เดิม FAST จะให้ตรวจบริเวณ 5 area นะคะ อันแรกคือตรวจตรงลิ้นปี่นะคะ แล้วก็หงายผบขึ้นนิดนึงไว้ดู pericardial effusion ต่อมาก็ดูในท่าตรงเอวด้านขวานะคะ ก็ดู hepatorenal pouch คือช่องระหว่างตัวตับกับไตเรียกว่า hepatorenal pouch แล้วก็ตรวจทางด้านซ้ายคือดูช่องระหว่างตัว spleen กับไตก็ splenorenal pouch สุดท้าย 2 รูปก็คือดูใน pelvic cavity ทั้งในท่า sagittal แล้วก็ transverse view ทั้งหมดนี้เพื่อดู free fluid ในผู้ป่วยที่มาด้วย trauma เพราะว่าถ้าเขามี free fluid ในช่องท้องอาจจะบ่งบอกว่าเขามีภาวะเลือดออกในช่องท้อง ซึ่งผู้ป่วยจะได้รับการตรวจต่อไปหรือการรักษาอย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของการตรวจ perihepatic fluid หรือ fluid ที่ hepatorenal pouch ผู้ป่วยก็นอนหงายอย่างเดียวแล้วเราตรวจที่เอวนะคะ ปกติตรงนี้คือตับ ตรงนี้คือไต ช่องนี้จะต้องไม่มีน้ำ อย่างผู้รูปล่างนี่ก็จะแสดงให้เห็นน้ำที่ hepatorenal pouch หรือเรียกว่า perihepatic fluid อันนี้ก็เช่นกันเป็นทางด้านซ้าย ปกติตรง spleen กับ kidney จะต้องแห้งๆแบบนี้นะคะ เมื่อมีน้ำก็คือน้ำที่ splenorenal pouch หรือ perisplenic fluid ค่ะ ในปัจจุบันเขาจะมีการ extend FAST มากกว่า 5 area ที่บอกนะคะ ก็คือจะเพิ่มการดู bilateral pneumothorax ด้วย ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เรียนต่อไป สุดท้ายนะคะจะมีสิ่งที่อยากจะเตือนคุณหมอทุกท่านนะคะว่าเวลาที่ในปัจจุบันเรามีการส่งรูปของทาง Ultrasound หรือ Imaging ชนิดอื่นๆนะคะ ไปปรึกษาหรือว่าการแชร์กันเมื่อพบเคสที่น่าสนใจเนี่ยจะต้องพึงระวังก็จะต้องมีการปกปิดชื่อของผู้ป่วย แล้วก็รักษาความลับของผู้ป่วยนะคะ เนื่องจากเป็นสิทธิของผู้ป่วยเราจะต้องพึงระวังตรงจุดนี้เอาไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณสไลด์บางส่วนจากอาจารย์ศศิประภาลงทองนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล Ramathibodi ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ